ปลูกฝรั่งไว้กินเองก็ดีแบบนี้ค่ะ แค่หนึ่งสิ่งได้ประโยชน์ถึง3อย่างค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราพามาชมวิธีการนำสมุนไพรน้ำยา ยาสระผมค่ะ มาบำรุงเป็นสมุนไพรไล่แมลงและบำรุงดอกให้ดอกดกค่ะ และทำให้ลูกสวยค่ะ น้ำยาสระผมค่ะที่เราทำใช้ค่ะ หรือน้ำยาล้างจานค่ะ เราทำใช้เองและเรายังนำมาบำรุงเป็นสมุนไพรค่ะ ต่อต้นฝรั่งค่ะ ปลูกฝรั่งไว้กินเอง เราจะไม่ใช้สารเคมีค่ะ เราจะใช้สมุนไพรที่เราทำใช้เองค่ะทุกคน ส่วนยาสระผมเราใช้1ช้อนโต๊ะค่ะ ผสมน้ำ5ลิตรค่ะ สูตรนี้เป็นน้ำยายาสระผมค่ะ เราใช้1ช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้จะมาช่วยอะไรบ้าง ก็จะมาช่วยในเรื่องของการไล่มดดำค่ะ และมาช่วยการบำรุงดอกให้ดอกแข็งแรงค่ะ และทำให้ลูกสวยค่ะทุกคน ส่วนน้ำเราจะใช้5ลิตรค่ะ เราใช้น้ำยาสระผม1ช้อนโต๊ะ น้ำ5ลิตรค่ะ ผสมค่ะ เขาจะเป็นฟองแบบนี้ค่ะ น้ำยาสระผมเราทำใช้เองค่ะ ส่วนผสมของน้ำยาสระผมที่เราทำใช้เองก็จะมี N70 ค่ะ เกลือค่ะ และดอกอัญชันค่ะทุกคน สูตรนี้นอกจากเราทำเป็นยาสระผมเป็นน้ำยาล้างจานค่ะ และเรายังนำมาบำรุงเป็นสมุนไพรไล่แมลงค่ะ มาบำรุงดอกและมาช่วยกำจัดมดดำที่อยู่ตามโคนต้นฝรั่งได้ด้วยค่ะทุกคนค่ะ ตีให้เขาเป็นฟองแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรานำมาลดโคนต้นฝรั่งเลยค่ะ สูตรนี้เราจะนำมาลดค่ะ เพราะเวลาที่เราลดลงไป รากของเขาก็ดูดซึมไปยันยอดของต้นฝรั่งค่ะทุกคน ตามโคนฝรั่งค่ะจะมีมดดำค่ะ เพราะเรานำวัชพืชมาคลุมหน้าดินค่ะ ก็ทำให้เกิดมดและแมลงต่างๆอาศัยอยู่ค่ะ เราก็ควรจะนำสมุนไพรมาฉีดหรือมาลดให้เขาค่ะ เพื่อจะให้มดตายค่ะ ถ้าโคนต้นฝรั่งมีมดจะทำให้มีแมลงและเพลี้ยค่ะ ถ้ามีแมลงและเพลี้ยทำให้ดอกของเราไม่แข็งแรงค่ะ ดอกจะหลุดร่วงได้ง่ายค่ะ ดอกฝรั่งจะไม่แข็งแรงและจะไม่ติดลูกค่ะทุกคน ลูกฝรั่งกำลังเหมาะที่จะห่อเลยค่ะ เราควรนำสมุนไพรมาลดไล่แมลงก่อนค่ะ เพื่อจะไม่ให้มีแมลงมารบกวนเวลาที่เราห่อลูก ลูกออกมาจะได้สวยงามค่ะทุกคน ค่ะ สูตรนี้มีประโยชน์มากๆค่ะนำมารดช่วยไล่แมลงค่ะ ช่วยไล่มดค่ะ และยังทำให้ลูกฝรั่งมีลูกที่สวยค่ะ และดอกจะแข็งแรงค่ะ ไม่มีแมลงมารบกวนค่ะ ถ้าไม่มีแมลงมารบกวน เวลาลูกออกมาลูกจะมีความสวยงามมากๆค่ะ ลูกจะน่ากินอ่อนค่ะ ค่ะฝรั่งที่เราปลูกไว้กินเองค่ะ แบบปลอดสารเคมี 100% เลยค่ะ ฝรั่งกิมจูและฝรั่งหงเป่าสือค่ะ ค่ะ เราก็ห่อได้หลายรุ่นแล้วค่ะ ค่ะ ฝรั่งเป็นผลไม้ค่ะ ที่ปลูกง่ายมากๆค่ะ 8 เดือนก็สามารถห่อลูกและนำมารับประทานได้ค่ะทุกคนค่ะฝรั่งที่เราปลูกแบบไร้สารเคมีเลยค่ะ ถ้าเราปลูกใช้สารเคมีเรื่อยๆ ก็ทำให้สุขภาพของเราไม่แข็งแรงค่ะ เพราะฉะนั้นเราปลูกผลไม้หรือปลูกผักต่างๆค่ะ เราจะไม่ใช้สารเคมีเลยค่ะ ค่ะฝรั่งที่เราห่อลูกไว้ค่ะ ค่ะห่อลูกได้ประมาณ1 เดือนค่ะฝรั่งของเรางามมากๆค่ะทุกคนฝรั่งหงเป่าซื้อและฝรั่งกิมจูค่ะ ที่เราได้ห่อไว้ค่ะ หลายลูกมากๆค่ะ บางลูกก็ใกล้เก็บกินได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ ปลูกฝรั่งเราสามารถมีผลไม้เก็บกินได้ตลอดปีเลยค่ะ เพราะฝรั่งจะออกลูกทั้งปีเลยค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองซื้อหามาปลูกค่ะ รสชาติดีมีประโยชน์ค่ะทุกคนฝรั่งหงเป่าซื้อค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะมาให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ ลูกจะสวยขนาดไหนค่ะ ปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีค่ะ ลูกจะสวยผิวบางมากค่ะ และลูกน่ากินสุดๆเลยค่ะทุกคน ค่ะ ปลูกฝรั่งไว้กินเองก็ดีแบบนี้ค่ะ ลูกสวยมากค่ะ เราใช้ถุงพลาสติกห่อก่อนค่ะ และเราก็จะเจาะตูดค่ะ และเราจะมาคลุมด้วยผ้าอีกหนึ่งทีค่ะ ถ้าเราไม่มีผ้าเราสามารถใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้ค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะที่มารับชมคลิปนี้ สวัสดีค่ะ